ผมจะพามาดูการเลี้ยงมดแดงนะครับ ก็จะเป็นการทดลองเลี้ยงการเลี้ยงมดแดงคอนโดนะครับ ซึ่งผมก็ได้เลี้ยงอยู่ 3 แบบด้วยกัน ก็จะเป็นมดแดงคอนโด แล้วก็เลี้ยงใส่ตู้กระจก เลี้ยงใส่ขวดน้ำนะครับ ทั้ง 3 แบบก็จะแตกต่างกันไปนะครับ วิธีการทำคอนโดมดแดงว่าทำยังไงทำง่ายๆนะครับ หลายท่านก็คงได้เคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับ ก็คือผมก็จะเอาขวดใสเนี่ยนะครับ เป็นขวดโหลอะไรพวกนี้นะครับ ขั้นตอนก็คือจะเอามาเจาะรูนะครับ มาเจาะรูให้มีอากาศเข้านะครับ แล้วก็ตรงทางที่มดเข้าเราก็เจาะรูใหญ่ๆนะฮะ เพราะว่าให้ เขาสามารถขนอาหารขนสิ่งของเข้าไปด้านในได้นะครับ ส่วนตรงฝาผมก็จะเจาะรูไว้เอาเชือกมัด ใส่กับฐานที่เราเตรียมไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐาน โครงเหล็กหรือโครงไม้ที่เราสร้างไว้ หรือบางคนก็จะใช้สว่านเจาะแล้วก็ยึดน็อตอันนั้นก็แล้วแต่วิธีการนะครับมดเข้าไปอยู่เขาก็จะทำการใช้ใยนะครับ ปิดรูที่เราสร้างไว้ก็จะเหลือแค่รูเข้ารูออก ที่เห็นเป็นถุงดำคลุมก็คืออยากให้เหมือนอยู่บนรังบนต้นไม้นะฮะมดก็จะสามารถออกไข่ได้ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไม่มีอะไรครอบไว้โปร่งใสการออกไข่ก็อาจจะไม่ดีมดก็จะไม่ค่อยอยู่นะครับ มีอะไรปิดให้มิดชิดหน่อย ส่วนอาหารมดจะชอบกินน้ำหวานมากนะครับ เพราะว่าเขาก็จะเอาน้ำหวานไปเลี้ยงตัวอ่อน แล้วก็ไปเลี้ยงนางพญาช่วงแรกๆผมก็เอาน้ำหวานให้กินนะครับ แต่ว่าพอมดเข้าไปกินแล้วน้ำหวานจะติดตัวมดนะครับ แล้วก็ทำให้มดตายนะฮะผมก็เลยใช้เป็นน้ำตาลเม็ดแทน นอกจากพวกน้ำตาลน้ำหวานน้ำเชื่อม อาหารอย่างอื่นก็จะเป็นพวกแมลง เศษปลาเนื้อปลาครับที่เป็นของสดพวกทอดพวกน้ำมันอะไรเงี้ยมดจะไม่ค่อยชอบนะครับ น้ำก็ห้ามขาดเหมือนกันครับ ส่วนฐานรองที่เลี้ยงก็ใช้ภาชนะรองแล้วก็เอาน้ำใส่กันมดหนีครับส่วนใครมีน้ำมันเครื่องเก่าๆก็สามารถเอาไปเทแทนน้ำได้กันมดหนีได้เหมือนกันที่เอามาเลี้ยงแบบนี้ก็คืออยากรู้ว่าเขาจะออกไข่ยังไง จากที่มดอยู่บนต้นไม้ แล้วเราเอามาเลี้ยงแบบนี้นะครับ ในคอนโดมดแดงที่เราสร้างขึ้นมาเอง ส่วนการออกไข่เท่าที่เห็นก็จะมีไข่ฝากเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไข่ใหญ่หรือไข่ตรงภาษาอีสานแทบจะไม่เห็นเลย ก็เนื่องจากในรังของเราที่เอามานะครับ ไม่มีนางพญาหรือแม่เป้งนะครับ ในรังของมดแดง ก็จะจำแนกออกด้วยกันก็คือจะมีนางพญาหรือแม่เป้ง มดงานแล้วก็มดตัวผู้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นมดงานมากกว่านะครับ ส่วนใหญ่แม่เป้ง หรือนางพญาเนี่ยครับอยู่บนยอดไม้สูงๆรังใหญ่ ๆ ส่วนใหญ่จะมีนะครับ ต้นไม้บางต้นจะมีมดอยู่หลายรัง แต่ว่าเขาจะมีรังแม่อยู่ แล้วก็รังอื่นเขาก็จะไปทำรังไว้หลายๆรังในต้นไม้ต้นนั้นครับ เหมือนเขาสร้างอาณาจักรไว้นะครับ ถ้าเราไปเอารังที่ไม่มีนางพญาก็จะไม่ได้ไข่ใหญ่หรือไข่ตรง ก็จะมีแค่ไข่ฝาก คืออยากแนะนำนะครับ ถ้าใครอยากให้มีไข่ใหญ่ เวลาเอามาใส่คอนโดมดแดง ให้หารังที่ใหญ่ ๆ อยู่บนปลายต้นไม้สูงๆนะครับ ส่วนใหญ่จะมีนะฮะ ถ้าเราเอารังมดแดงหลายๆต้น แล้วเอามาใส่คอนโดที่เราทำไว้ ส่วนใหญ่มดจะกัดกันนะครับ เพราะว่ากลิ่นฟีโรโมนไม่เหมือนกัน ผมทดลองแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ วิธีแก้ก็คือให้เราเอาถุงตะข่ายกระสอบหรืออะไรก็ได้นะครับ ไปเอารังมดแดงจากคนละที่คนละต้น เราก็เอามาแล้วก็มัดปากถุงไว้ แล้วก็วางไว้ใกล้ๆคอนโดของรังอื่น ให้เขาได้สัมผัสกันนะครับ ได้กลิ่นฟีโรโมนซึ่งกันและกันได้เรียนรู้กันนะฮะสักวันหนึ่งหรือ 2 วันอะไรประมาณนี้นะครับ ใครอยากเลี้ยงคอนโดมดแดงก็ลองศึกษาแล้วก็ทดลองทำตามดูได้นะครับเพื่อจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งต้องยอมรับนะครับว่าต้องโดนมดกัดแน่ๆนะฮะนี่ก็จะเป็นการทดลองเลี้ยงของผมนะครับ ลองเอาไปทดลองปรับใช้ได้ ก็อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ